สวัสดีครับวีระคาร์เซอร์วิสเจอกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบเกียร์นะครับเกียร์ออโต้โฟล์ค carawelle นะครับโฟล์ค carawelle นะครับ อันนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะยกมาจาก ยกมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับอาการก่อนซ่อม เข้าเกียร์แล้วเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ ไม่ยอมถอยหลังถอยหลังไม่ได้นะครับ เข้าเกียร์ถอยก็เดินหน้านะครับเกียร์ว่างก็เดินหน้า เข้าเกียร์ P ยังเดินหน้าเลยอ่ะซ่อมเสร็จแล้ว มาทดสอบดูนะครับเป็นไง มาครบหรือเปล่านะครับเดินหน้าถอยหลังดีไหมนะครับนิ่มนวลไหมนะครับกระตุกหรือเปล่าอ่าหลายคน นะครับที่เป็นกันบ่อยๆเลยนะครับเกียร์กระตุกกระชาก นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบดู อันนี้ซ่อมเสร็จแล้ว เลขไมล์สองแสนสี่นะครับเลขไมล์สองแสนสี่ มองเห็นไหมเนี่ย เห็นอยู่มั้ง อ่ะเลขไมล์สองแสนสี่นะครับ โฟล์ค carawelle นะครับ อันนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะมาทดสอบขับดูเลย นะครับอาการก่อนซ่อมนะครับ กระตุกกระชากรุนแรงนะครับ เดินหน้า เกียร์ไม่เปลี่ยนนะเดินหน้าเกียร์ไม่เปลี่ยนถอยหลังไม่ได้นะเดินหน้าอย่างเดียวนะ เข้าเกียร์ถอยก็เดินหน้านะเข้าเกียร์ P ยังเดินหน้าเลยนะครับเกียร์ว่างก็เดินหน้า แต่พอจะให้วิ่งจริงๆแล้วเกียร์ไม่เปลี่ยนทั้งนั้นอ่ะ ค่า Data ดูได้นะแต่ต้องเดา นะ อ่ะถอย อ่า โอเคอ่าถอยได้อ่า อ่า N D อ่ะเดินหน้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ามาครบนะ ออกตัวช้านิดนึงนะรถตัวถังโครงสร้างค่อนข้างหนักนะครับ นะครับ อ่ะมาครบนุ่มนวลนะเกียร์หนึ่งสองสามสี่มาครบนะครับ lock up จับใช้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยว kick down kick down down โอ้โหกดลึกเกินไป กดถึงปุ่ม kick down นี่ถือว่ากดลึกมากนะครับ อ่าไม่เป็นไรมาครบนะ kick down ได้นะครับอ่า kick down เบาๆอันนี้ kick down เบาๆนะครับสามสี่ kick down เบาๆนะเอาลงสามสามพอไม่ต้องลงสองเมื่อกี้ลงสองนะแรงมาก กดซะสุดเลยเมื่อกี้นะครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับซ่อมเกียร์ออโต้นะครับโฟล์คโฟล์คสวาเก้นนะครับโฟล์ค carawelle นะครับ ที สี่ ที ห้า นะครับซ่อมได้หายห่วงไม่ต้องกลัวนะครับอะไหล่มีทุกชิ้นนะครับเสียหนักแค่ไหนไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์ลูกใหม่อะไหล่มีทุกชิ้นนะครับมีทุกชิ้นจริงๆนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเกียร์มือสองไม่ต้องหาหายากมากนะครับหายากมากยิ่งกว่างมเข็มเลยนะครับเกียร์มือสองเกียร์เก่านะครับไม่มีอะไรรับประกันได้ว่าจะใช้ได้นานแค่ไหนนะครับซ่อมดีกว่านะครับ overhaul จบจบไปนะครับวีระคาร์เซอร์วิส โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สองครับ รุ่นนี้อาการเป็นกันบ่อยนะเกียร์กระตุกเกียร์กระชากนะ เปิดเกียร์มาภายในนี่ค่อนข้างเละนะหลายๆคันนะหลายๆคันเลย ก็จะไม่ใช่เสียแค่ชุดโอเวอร์ฮอนนะครับจะมีพวก one way คลัตช์นะฮะหม้อคลัตช์ ต่างๆนะฮะมีแตกมีมีแตกมีหักมีรูดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับของเราอะไหล่เราเพียบนะพร้อมทุกชิ้นเลยไม่ต้องกลัวนะครับ ทุกชิ้นจริงๆนะครับเกียร์มือสองเกียร์ใหม่เราไม่มีนะครับเรามีแต่เกียร์ซ่อมแต่อะไรอะไรซ่อมเกียร์เรามีทุกชิ้นนะครับไม่ต้องห่วงนะครับซ่อมได้สบายมากนะครับซ่อมซ่อมแล้วคุ้มครับที่นี่ครับ วีระคาร์เซอร์วิสครับ อ่ะอันนี้ อันนี้เป็นเวลาเย็นนะรถค่อนข้างเยอะนิดนึง นะครับ รถรับเด็กนักเรียน อันนี้มือใหม่ช้าหน่อย ข้างหน้านู้นน่าจะใหม่กว่าขวางเลย <laughs> ซ้ายก็ช้าขวาก็แช่อ่ะไม่เป็นไรนะครับ ถนนมันเป็นถนนสาธารณะนะใช้ร่วมกันนะครับ อ่ะ โฟล์ค carawelle นะครับแล้วก็ อ่าเบนซ์วีโต้นะ ดับเบิลยู หก สาม แปด ดับเบิลยู หก สาม เก้า นะครับได้หมดนะเบนซ์ทุกรุ่นทุกปีนะครับได้หมดนะครับ จุดหกจุดสี่จุดเก้านะครับ มาเลยครับมาเลยสมองเกียร์ ซ่อมทั้งใบหรือจะซ่อมสมองเกียร์ นะครับได้หมดถ้าสดชื่นนะครับวีระคาร์เซอร์วิส อ่าเกียร์เปลี่ยนนุ่มนวลนะไม่มีกระตุกกระชากนะครับ นะครับ ไปแล้ว